สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจิตรดาไม้จันทร์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ อยู่โรงเรียนวัดมะปรางหาม ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขตสอง ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นอนุบาล สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม ดิฉันขอนำเสนอ สภาพที่มาและแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สองและสามของโรงเรียนวัดประปรางหามค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนในช่วงที่ผ่านมา เกิดการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งการเรียนในรูปแบบออนไลน์นี้จะมีปัญหาคือ ผู้ปกครองจะมีบุตรหลายคน และต้องเรียนออนไลน์พร้อมกัน ทำให้อุปกรณ์การเรียนไม่เพียงพอ และมีข้อจำกัดในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และการเรียนรู้ด้วยวิธีนี้ จึงไม่เหมาะสมกับวัยอนุบาล จึงทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ ของผู้เรียนได้ไม่ดีเท่าที่ควร จากข้อจำกัดดังกล่าวนั้น พบว่าเมื่อนักเรียนได้มาโรงเรียน เมื่อได้ทำกิจกรรมต่างๆ ตามหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูได้สอน ก็จะมีนักเรียนบางคนไม่รู้จักตัวเลข และการนับจำนวน พร้อมทั้งการนับค่าจำนวนตัวเลขไม่ได้ จากปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ ให้กับผู้เรียนด้านจำนวนและตัวเลข ดิฉันจึงได้นำปัญหานี้ไปจัดทำเป็นข้อตกลง เพื่อพัฒนาประเด็นท้าทายกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนวัดมะปรางหาม เพื่อนำไปวางแผนหาแนวทาง และวิธีการให้ผู้เรียน มีความรู้ มีความเข้าใจ ในด้านการนับจำนวน และรู้จักค่าจำนวนของตัวเลขนั้นๆ ดิฉันจึงได้ทำการวิเคราะห์ถึงสาเหตุ ที่ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเรียนรู้ หรือเข้าใจเกี่ยวกับจำนวน และตัวเลข และได้ศึกษาข้อมูลเพื่อหาแนวทางแก้ไข หาวิธีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่สูงขึ้น และ เหมาะสมตามวัย ดิฉันจึงได้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับวัยของผู้เรียน พร้อมจัดทำและหาสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนและตัวเลข เพื่อเพิ่มความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรม และใบงานความรู้ สิ่งที่คาดหวังคือ ผู้เรียนมีทักษะในการนับจำนวนตัวเลข และรู้จักค่าของตัวเลขเพิ่มมากขึ้น
บีมาริบริบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีฟูกายจะมีตัวเลขจำนวนหนึ่งถึงเท่าไหร่พี่หยก อ่าสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดต่อไปจำนวนเท่าไหร่คะ ได้ ต่อไป
สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่สละเวลาการประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคณะกรรมการที่จะไปประเมินการสอนของดิฉัน ต่อไปขอบคุณค่ะ